ค่ะคุณยายอรุณ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องธิดา
ดีค่ะ
โอ้ย ยายเพ็ชรมาตีท้ายครัวถูกมื้อจังหวะพอดีแท้น้อ <laughs> สิได้กินข้าวจี่นำกันเด้บาดนี้
โอ้ยมาเลยมาเด้
มากินข้าวจี่นำยายอรุณเด้อกับน้องธิดา
อ
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ลูก
แซ่บค่ะแต่ฮ้อน
หือ
แต่ฮ้อนมันดาดปาก
อืมมันดาดปาก
เช้ามื้อนี้ก็เสียงเหม่อๆอีกแล้วเพราะว่าอากาศมันเย็นๆนิดนึงค่ะ
เออ
เมื่อไปลักกินนุ่มเย็นว่าโลดบ่ต้องมาเว้าความอื่นเลย
<laughs> กินน้ำอุ่นเอาลูกเออ
ไปร้อยกินนุ่มเย็นค่ะบ่ต้องว่าดอกความอื่นค่ะ
คือฮู้
ยาย ยายน่ะรู้ทันหนูทุกอย่างบ่ต้องบ่ทันบ่เป็นยายดอก
<laughs> <laughs> ยายเว้าถูกข้อเพิ่น <laughs> ยิ้มเป้ยๆอยู่ค่ะน้องธิดาลาว
โอ๊ยหนาวนะ
อากาศเปลี่ยนเสียงก็เปลี่ยนค่ะเหม่อๆไปจักหน่อย แต่ผู้ใหญ่ก็เสียงเปลี่ยนคือกันค่ะ เช้านี้ก็ยายอรุณก็ โอ๊ย ตื่นแต่เช้าอาการยายก็ดีแล้วล่ะยายบ่สำบาย <laughs> เออสดชื่นขึ้นหลายแล้ว ตื่นขึ้นมานึ่งข้าวเหนียว จี่ข้าวจี่ใส่ไข่ไว้ท่าลูกท่าหลานค่ะ น้องมังกรก็ได้แล้วสองปั้นกับพี่ฟายค่ะ ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วอ้ายกับน้อง พี่ฟายกับน้องมังกรพ่อครูก็ไปส่ง ค่ะ ยายเพ็ชรก็เลยมามึง <laughs> ถ้าจอบกินข้าวจี่นำยายรุณคือกันล่ะค่ะนี่ตอนนี้ เป็นจั่งใดแหน่ลูก
มาเด้อค่ะ
เว้ากับพ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งดูเป็นจั่งใด
เป็นไงแล้วค่ะ บ้านเฮาคือยังกลับมาหนาว
เอ้ามันทันได้ฮอดหน้าหมดหน้าหนาวเด้ลูก
นางเอก
เอ้า
หน้าหนาวมันฮอดเดือน
เออ
พฤศจิกุมภาพุ่นเด้มันทันได้หมดเด้
เออ
บ้านบ่ว่าแม่ๆเป็นคือกันบ่ค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นหน้าหนาวอยู่จ้ะ
แต่มื้อวานนี้ร้อนร้อน
เออ
อืมว่านี่ฮ้อน
อากาศอุ่นๆช่วงกลางวัน
แต่มื้อนี้กลางเว็นก็สิฮ้อนอยู่ตอนเดือนนี้
อากาศอุ่นๆ
ฮ้อน
แล้วแม่จะมากินข้าวไง
เอ๊ะ
นี่ไหมคะ
ยายจะกินข้าวจี่นี่แหล้ว
ข้าวจี่เลยกินเลยค่ะ
ข้าวจี่ใส่ไข่นี่
เนี่ย
เป็นตาแซ่บกะเดี้ยค่ะ
ข้าวจี่ใส่ไข่เลย
ข้าวจี่ใส่ไข่มีปลาแดกบองจ้ำแล้วพี่น้องเอ้ยสุดเท่านั้นพู้นน่ะเป็นตาแซ่บคักเหลืองอุยหุยอยู่ เอ้ยมาเด้อมากินข้าวจี่
อร่อยไหมธิดา
อร่อยค่ะ ใส่กะทิด้วยไหมคะเนี่ย
ป๊าด
ใส่ค่ะอันนี้เป็นสูตรของยายคนเดียว
อืม
เออใส่กะทิด้วยหอม
หอมกะทิด้วย
ใส่
ถ้าจริงมันต้องใส่มะอึด้วยนะคะ
สูตรของยาย
ใส่มะอึ
ยายขี้เกียจทำ
ใส่ฟักทองอะ ใช่ไหมลูกใส่ฟักทอง
<laughs> งาน
ใช่ค่ะ
อีหล่าบ่มีอั่นแจ่วบองจ้ำนำติลูกมีปลาแดกบองจ้ำนำมันคือสิแซ่บว่ะ
มีอยู่ตะวันอีหลาเพชร
มีค่ะ
อ๋อค่ะ
ยังบ่ดีอีกอยู่ตอนได้หนู ไม่ใช่ร้อนไงปากลูกกระจอกเทพ
ปากนกกระจอกเทศ มันเป็นนำหยังล่ะลูก
น้ำก็บ่กิน
เออมันต้องกินน้ำหลายหลาย
กินน้ำน้อยๆ กินน้ำน้อย แล้วก็นอนเดึกย้อนหยังนอนบ่หลับเป็นหยังย้านผีหลอก เปิดโทรศัพท์เบิ่ง
<chuckles> ย้านไผย้านผีหลอกลูก
เดี๋ยวสิให้แม่เอาโทรศัพท์หนีอยู่
ย้านแม่เจี๊ยบมาหลอกติ
ย้านแม่เจี๊ยบหลอนแม่เจี๊ยบเบิ่งหนังนำกัน
ใช่ค่ะ
<laughs>
เอา
ตั๋วกันเนาะ
อันถ้าแสดงหนังเรื่องผีภารโรงเลยเฮ็ดจั่งใดจั่งสินอนได้สิถามแหน่ดูบัดนี้
<coughs> <coughs>
เอ้าก็หนูเป็นผีเองหนูสินอนหนูก็นอนได้แล้วเนาะ
แม่นบ่ล่ะมันสิแฮ่งบ่ย้านเจ้าของติบัดนี้
<laughs> โอ้ ไอ้เคหวัดดีครับ
เจ๊พี่
ศิษย์พี่หวัดดีครับ
บัดนี้ยายว่าหนูน่ะสิย้านเจ้าของ
เป็นจั่งใดเรามื้อนี้
เริ่มหนาวแล้วครับ เริ่มจิบใกล้จะไม่ได้อาบน้ำอีกแล้ว
เออ คือได้ตะไคร้งามแท้
เมื่อคืนว่าอาบติอาบมื้อเช้าติหนู
อาบบ่อาบเนี่ยไรแม่ว่ามันสินอนได้เนาะ
โอ๊ย
แม่นบ่
กุยจังแห้งนี่
<chuckles> เฮ็ดเวียกหนักปานนี้ว่าติ สิเฮ็ดหยังกินอ้าย ได้ตะไคร้งามแท้แต่เช้า
อัน ว่าสิมาอิหยังก็ไปหอมนก
อ้อมนก
โอ
อ้อม้กบน้ำไว้
ผมมีบ่เป็นแบบ
อ่อมกบ
อ้อมนกกับอ้อมกบก็คือกันเด้
ตัดผมนะ
เออ มาเว้าเป็นตาแซ่บแท้ว่าอ่อมกบพะนะ
เฮ็ดแล้วต้องเก็บเด้อชิดพี่
ครับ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 
เอ้ยเขาจมให้หนูเด้อ
มาให้หนูเมียน
ครับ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 
ไว้
เฮ็ดแล้วตั่ว
ครับ
มีดก็บ่ล้าง
นั่นเห็นบ่เห็นบ่
ใส่แล้วก็ถิ่มลงโลด
นั่น
มันจะขึ้นล่า
เห็นบ่
โอ้ย
เห็นบ่
แต่ว่านำเสร็จอยู่นี่
นั่นน่ะ เห็นบ่บัดนี้
คนจั่งใดซะมาจ่มเป็นแท้ปากน้อยน้อยนี่ <chuckles>
เอ้าหนูกะทำความสะอาดบางอย่างคักเนาะ
เอ๊ยเออ
ปากเกียงเว้ามื่นปากเกียงเว้าเป็นแต่เนาะ
หนูเป็นคนดีเนาะลูกเนาะ เฮ็ดแล้วหนูก็เก็บก็เมี้ยน
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยไปเซ็ตมื้อเช้าทั้งเซ็ตทั้งจมเก็บมีดมาล้างยายบ่ได้เฮ็ดเด้อสิพี่เฮ็ดว่าซั่นดอก
เออ เออ <laughs> มันตื่นแต่
เอ้
นอนดึก <chuckles> บ้านนี้นอนดึกตื่นเช้าค่ะ
ย
เป็นกันซุคน
ว่าแล้วแตอนมื้อเช้าเพิ่นจมว่าไอ้เค
ค่ะ <coughs>
บ่เมียนแม่เนาะบ่เจ็บยายบ่ได้เฮ็ดว่าซั่นดอก
ค่ะ นอนดึกตื่นเช้า ตาสมหวังก็ไปสีข้าวอยู่พู้นน่ะ
ใช่แล้วคะ
ตาหวังอะ ไปสีข้าว คุงเลย สีข้าวสวดสวดสวดอยู่โรงสีข้าวข้างบ้านยายเพ็ชร
เอาเหรอคะ
ค่ะ ได้ยินเสียงรถตาหวังไป
โอ้อยากไปดูจังเลย
เมื่อเช้า <chuckles> แล้วตาหวังก็ไปสีข้าว <chuckles> โรงสีข้าวทำงาน เครื่องจักรทำงานตั้งแต่เช้าเลย ตาหวังขยันคักลูก
ลงซื้อข้าวตะบังอีกเหรอคะ
อีตา ก็ใช่ โรงสีข้าวยายรุนกับตาหวังนี่แหละลูก ของแม่ผึ้งนี่แหละ ก็มีสีชาวบ้านเอาข้าวไป แล้วไปให้ตาสีข้าวให้
ก็ดีแต่
สีแล้วเราก็ได้ ลำ <coughs> ได้แกบ <coughs> ได้ข้าวปลาย
เข้าไปคืออะไรคะ
ข้าวปลายก็คือ ข้าวที่มันเป็นเม็ดหัก เม็ดเล็กๆจากข้าวเหนียว ข้าวสารข้าวเหนียวอ่ะ เม็ดเล็กๆ เออ มันหัก
อ๋อมันหาครึ่ง
หักนิดๆ ใช่ หักเสร็จแล้วก็ข้าวปลายเราก็เอามาใช้ประโยชน์ เอามาไว้ให้ไก่ เอามาเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้ลูก ข้าวปลาย ไว้ให้ไก่ให้เป็ด แล้วก็ห้ำเอามาไว้ที่เลี้ยงหมูกับเลี้ยงเป็ด เห็นบ่บ้านยายเพชรอยู่ใกล้โรงสีตาหวังน่ะ ยายเพชรก็เอาห้ำมากินก็เลยอ้วน <laughs> ธิดาลาวทำหน้างง <laughs>
ไอ้เพชรกินห้ำ
แม่น ยายเพ็ชรกินรำเดะ ยายเพ็ชรไปเอารำอยู่โรงสีตาหวังมากิน
บ่คาคอบ่ล่ะคะมันเป็นขี้แกบเด้
บ่แหล้ว มันมีแต่โปรตีนเนาะ อีหล่าสิกินนำยายบ่ซั้นจั่งสิได้อ้วน
ฮะ ห้ำจั่งไหนมีโปรตีน
จั่งสิได้ตุ้ย
อ้ำไม่เผ็ดค่ะห้ำจั่งไหนมีโปรตีน
เอ้า หนูเห็นหมูอ้วนบ่
ค่ะ
นั่นล่ะ เอารำนั่นล่ะไปเลี้ยงหมูมันก็อ้วนนั่นล่ะลูก มันอ้วนได้จั่งใด เอาหมูเอ้า
เอ้า แล้วมันสิมีโปรตีนได้จั่งใด
เออ โปรตีนนั่นล่ะ มีล่ะลูก สารอาหารอยู่หั้นหมดล่ะ จมูกข้าว
สารอาหารมันเหี่ยลงไปอยู่น้ำมันหมดแล้วลูก
อยู่นำรำอะ
กินโปรตีนไปนำ
จ้า กินโปรตีนไปนำหั้นแหล้ว <laughs> ลิงน้อยงง
<laughs> โปรตีน <laughs>
<laughs> ยายเพ็ชร
กินโปรตีน
ว่ายายเพ็ชรอ้วนญ้อนไปเอารำตาหวังมากิน เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้โรงสีตาหวัง
ก็ดีเนี่ย
ยายเพ็ชรก็เลยอ้วน ว่ายายเพ็ชรกินรำเป็นอาหาร <laughs> แซ่บล่ะลูก
อร่อยไหมคะ
<laughs>
มีรสชาติ
ที่ เออ อีหนูกินนำบ่ล่ะลูก
ไม่กินแล้วค่ะ
ไม่กินแล้วทำไมล่ะ หนูก็สิได้
หนูก็ย่านอ้วน
ตุ้ยขึ้นจักหน่อยตั่วลูก
หนูก็ย่านตุ้ยเนาะ
สิบ่ได้ขาดสารอาหารแหม
<laughs>
<laughs> ก็สิตุ้ยขึ้นจักหน่อยตั่ว
อ๋อเนี่ยสูตรน่ะหนูเริ่มที่เน้นแล้วเด้
โอ๊ย มาย่างข้าวจี่นำอีหล่าเด้อพี่น้อง เออ จี่ข้าว อีหล่าจี่ข้าว
ผิงไฟไปพร้อมค่ะ
เออ <coughs> ยายอรุณเอาถ่านใส่เตาอีกแล้วค่ะ สิสีอีก เขาก็ได้หลายก้อนแล้วล่ะ แต่ว่าเอาให้น้องมังกรกับพี่ฟายไปโรงเรียน ให้เอื้อยกับน้องถือไปก่อนแล้วค่ะ ผิงไฟ <coughs> ผิงไฟจี่ข้าวค่ะพี่น้อง แต่แม่นบรรยากาศได้กันคักค่ะ
ฮ้อนๆจังซี้
เช้า เออ
ต้องผิงไฟจี่ข้าวบ้านแล้วค่ะกินข้าวจี่ทาไข่
จ้ะ
ข้าวจี่ทรงเครื่อง
ก็ข้าวจี่ทรงเครื่อง
ค่ะอยากเปิดร้านอยู่เดะล่ะ
เอ้า เปิดตั่วลูก ตอนนั้นเราก็เปิดขายอยู่หน้าบ้านเราแหม นอนนาแหม ขายข้าวจี่แหม ยามมื้อเช้าแหม
ตอนนี้เราบ่มีเวลาเนาะ
บ่มีเวลาอยู่คันมีเวลาอยู่ยายสิพาขายอยู่
เออ
นี่คันบ่มีเวลาอยู่แต่มีแต่ไป
<chuckles> โอ๊ย อีหล่าขยันเนาะ สิหารายได้ซุอย่างเอาโลด
เนาะ
เทิงสิไปปลูกผักขาย
แดกบอง
ปลูกผักขายแล้วก็สิมาปั้นข้าวจี่ขาย เก่งคัก แค่คิดนี่ก็ถือว่าเป็น แค่คิดนี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วลูก ความคิดอีหล่าสุดยอด น่ารักมากที่สุดเลย
เพิ่นอยากหาเงินซอยพ่อซอยแม่
เอออยากหาเงินช่วยพ่อช่วยแม่
เห็นพ่อกับแม่ถูกแฮกซะแล้วแฮ่งเหลือโตนพ่อแม่บัดนี้ของเจ้าของก็ถูกแฮก
เออ โอ๊ย
เงินทองที่สิใช้จ่ายในครอบครัวก็โอ้ยเดือนนี้ตายเท่าละอีหล่าเราสิไปกินหยังว่าซั่นดอก
<chuckles>
เราสิทำมาหากินกันจั่งใด
ปิ้งข้าวจี่กินนี่ล่ะเราเนาะ <chuckles>
เราสิอยู่แบบใด
เออ บ่เป็นหยังเราสู้ไปนี่ล่ะ
เหลือโตนชาติ
เออ
โพดโพทะโลพะงานซะเนาะ
เออ ฝากฝังถึงพ่อแม่พี่น้องเราจักบทกลอนจักอันนั้นเบิ่งดู ท้ายคลิป <clears throat> พะนะ <laughs>
ฝัน โอ้ย เสียงคือเหมือบเอาเดี๋ยวหนูคิดก่อน
เมิบๆเนี่ยล่ะลูก
เอาท่อนนี้เลยนะคะ
เอ้า
<laughs> เสียงเหมือบว้า
<laughs>
วันนี้หนูยังไม่ได้ล้างจมูกเลย
เออ เออ เดี๋ยว
เอาเสียงมือเหมือบจะฉีดแล้วเนาะค่ะ
จ้า คนสวยร้องจั่งใดก็สวยดอก
เศร้าฝันใดสินอนหลับดีสอดแจงจังปางนั่นนี่ตังมันฝันได้ได้ฝันใหญ่บ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดียวหักเดียวสั่งมันเป็นหยังสั่งฝันเอาหายคือพี่ชายสั่งน้องไปมองสาวคุมบันทงฝันว่าหลงเขาหลายแท้แท้จริงบ่จำบ่เถียงน้องที่เพียงคนพ้อยคอยถูคันบ่เอ็นดูคงตายแน่คงตายแน่
โอ๊ย ม่วนม่วนค่ะ
เอาเพลงนี้ดีกว่าค่ะ
สวดๆค่ะ
<coughs> จากกันวันออกพรรษาถึงเหมันตราน้องก็ยังเฝ้าคอยคอยละคอยอ้ายทั้งปีคอยละคอยอ้ายทั้งปีไหนว่าฮักน้องคนดีเป็นหยังบ่มีจอมอจากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกทมไปละไปแล้วให้รอไปละไปแล้วให้รอลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกินคงว่าคิดพอบ่เงินบ่งอใช่ไหมพอคนใจหินเจอดอกฟ้าตัวไอ้คงลืมดอกดินสุกุราสาวนาคงไม่ทวินสุกุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายแดดดินคงสิไม่มามอง
โอ้ย สวดๆค่ะ
อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลับได้งานทำลูกบุญคงลืมน้องหูอยู่คอยจังเป็นเว้าสู่ป้อยหัวอกพังดังเปาะดังเปาะหัวอกพังดังเปาะตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
สวดๆค่ะ สวดๆค่ะ
ไปกินหมูแฮมสุกี้เจ้าไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกกอกายอยู่กลุ่มของสุดเลยล้นหามุนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำอรุณรอใช้คือทีสาวกาฬสินธุ์เมิดหวังแล้ว
โอ้ย สวดๆค่ะม่วนหลา
ขอบคุณค่ะ
ย ให้กำลังแรงใจอีหล่าน้อยธิดาลาวแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ซุผู้ซุคนก็ได้จ้า เพิ่นก็ว่าก็สิไปหาปลูกผักค่ะ ปลูกผักขาย หาเงินช่วยพ่อช่วยแม่ บัดทีนี้ก็ว่ามีความคิดว่าสิปิ้งข้าวจี่ขายว่าซั้นค่ะ หาเงินช่วยพ่อช่วยแม่ค่ะ เพราะว่า อั่น รายได้อยู่ในเพจน่ะถูกเขาหลอยไปแล้ว <laughs> โอ๊ย แต่สิตนชาติเนาะลูก เอายายให้กำลังใจ
เก็บหอมหอมฮิตมาทางชีวิต
เด้อ เก็บหอม อืม
เขาบอกว่า
เออ บ่เป็นหยังลูก เราขยัน ขยันสู้อะค่ะ เอ้า ช่วงท้ายคลิปนี้ยายเพ็ชรก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องซุคนที่ติดตามช่อง YouTube ยายเพ็ชรพี่ฟลายเด้อ ฮักกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบา
ตอนแรกๆพุ่นล่ะ
ย ตอนแลงๆพู้นล่ะจ้า บ๊ายบาย